สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับกับบุคคลตัวอย่างและเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จครับโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ครับและในช่วงแรกของรายการครับจะเป็นอย่างไรเราติดตามชมกันได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
สมัยก่อน เรียนจบมาเราก็ไปรับราชการครูค่ะที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เสร็จแล้วก็ออก แต่งงานก็ออกมาดูแลครอบครัว ค่ะแล้ว หลังจากนั้นมาเราก็ ดูแลครอบครัวก็ช่วยสามีทำงานด้วยแล้วก็ กลับมาดูแลคุณพ่อ คุณพ่อป่วยนะคะคุณพ่อเริ่มป่วยก็กลับมาบ้านเกิดมาดูแลคุณพ่อ ตอนนั้นเราก็ออกจากราชการครูแล้วนะคะก็มาดูแลคุณพ่อจนคุณพ่อเสียก็ต้องดูแลคุณแม่ต่อค่ะแล้วก็เอาลูกๆมาเรียนที่นี่เราก็เริ่มเข้าชุมชนค่ะเพราะว่ากลับมาบ้านเกิดก็อยากให้บ้านเกิดของเราเนี่ยมันมีรายได้คนที่ไม่มีรายได้ก็อยากให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าที่เราอยู่กันเนี่ยชาวบ้านเนี่ยผู้หญิงส่วนมากที่อยู่บ้านก็จะไม่มีรายได้นะคะเราก็เห็นว่าเราเรียนอาชีพมาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยมันควรจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนและชุมชนของเราเนี่ยมันเป็นชุมชนมอญพอเราอาศัยกันอยู่ในแถบนี้เนี่ยวัฒนธรรมประเพณีต่างๆก็มาผสมผสานกลมกลืนกับคนไทยก็เลยทำให้เราเนี่ยมีวัฒนธรรมในการทำข้าวแช่กะละแมในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยโบราณนะคะตอนแรกเนี่ยทางพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีงบเรื่อง สัมมาชีพชุมชนโดยให้ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยมาสอนซึ่งเราก็คุยกันนะคะเราก็บอกว่าเราอยากจะทำกะละแมเนี่ยแหละเพราะว่ากะละแมมันอร่อยเดี๋ยวนี้กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนที่เราเคยทำเลยเราก็เลยอยากที่จะทำกะละแมแล้วทุกคนก็เห็นด้วยเราก็เลย จดตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาแล้วก็จำหน่ายกะละแม เป็นรายได้หลักแล้วก็ตอนนี้พอเรากลุ่มเราเข้มแข็ง อาชีพอื่นๆก็จะเสริมเข้ามาโดยสถาบันการศึกษาบ้างหน่วยงานของภาครัฐบ้างเพราะว่าฉะนั้นตอนนี้ของเราก็จะมีกายศาสตร์ขึ้นมานะคะเพราะเราก็ยังอยากจับขนมโบราณที่มันมีคุณค่ามันมีคุณภาพด้วยแล้วก็ยัง สืบทอดกันมาทุกๆปีนะคะขนมกายศาสตร์นี่ก็จะเป็นอีกประเพณีหนึ่งที่เราทำกันในช่วงออกพรรษาค่ะ วัตถุดิบเราก็อยากจะได้ ต้นน้ำในจังหวัดของเราเหมือนกันนะคะเพื่อว่าจะได้ช่วยเหลือชุมชนด้วยนะคะก็ตอนนี้ที่เราหาจากชุมชนไม่ได้ก็คงจะเป็นข้าวเหนียวเพราะว่าตรงบ้านเราเนี่ยไม่เหมาะที่จะปลูกข้าวเหนียวแต่ว่าเราก็จะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูใหม่นะคะมันจะมีความมียางยืดเหนียวนุ่มดีแล้วก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวก็จะอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะเขามีคนที่ทำน้ำตาลเราก็ซื้อมาแล้วก็มะพร้าวก็ของในชุมชนจะส่งเข้ามาค่ะกาละแมเนี่ยที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือถาดใหญ่ๆใส่กระด้งใส่ถาดเพื่อให้มันเย็นแล้วก็มีความเซฟตัวนะคะพอมันเริ่มอยู่ตัวแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มใส่แพคเกจจิ้งแล้ว ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะใส่กระปุกใส่ ถุงพลาสติกซึ่งมันดูไม่มีราคามันดูไม่สวยงามด้วยนะคะไม่น่าทานด้วยนะคะแต่เราก็ ขายกันคนข้างๆบ้านคนสั่งมาเราก็ขายไปพอรัฐมาช่วยดูแลเนี่ยสร้างทำแพคเกจจิ้งให้ไม่ว่าจะทำเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะมันก็ทานง่ายแล้วก็เก็บรักษาได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ยังสร้างแพคเกจจิ้งหลายหลายรูปแบบให้กับเราซึ่งพอแพคเกจจิ้งมันมีหลายรูปแบบเนี่ยความต้องการของ คนซื้อของคนที่ต้องการเนี่ยเขาก็ ไปได้หลายรูปแบบเหมือนกันอย่างที่ซื้อทานเองซื้อไปใส่บาตรซื้อไปแจกเพื่อนก็จะเป็นชิ้นเล็กๆถ้าซื้อไปเป็นของฝันของฝากก็จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยซึ่งของเราตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราก็มีอย.รับรองคุณภาพแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็น ของฝันของฝากที่มีคุณค่าด้วยค่ะ ตอนนี้กาละแมตัวนี้นะคะถือว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการไปโชว์ไปแพร่หลายหรือว่าไปจำหน่ายนะคะทีนี้พอเรามีความรู้สึกว่าอยากสร้างอัตลักษณ์ให้กับสินค้านะคะโดยที่ทางหน่วยรัฐก็เข้ามาดูแลด้วยเราก็เลย ใช้กาละแมตัวนี้นะคะใส่เม็ดบัวเข้าไปนอกจากมันมีคุณค่าแล้วมันก็ยังมีความอร่อยนะคะมีความอร่อยมากขึ้น และอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะแล้วก็ขายดีด้วยคือ กาละแมกล้วยหอมนะคะเป็นการเพิ่มเนื้อสัมผัสโดยเอากล้วยหอมซึ่งเป็นต้นน้ำของจังหวัดปทุมธานีนะคะในอำเภอหนองเสือเนี่ยกล้วยหอมเขามีชื่อมากนะคะแล้วก็หอมจริงๆค่ะเมื่อเราเอามาใส่ เราอาจจะเคยทาน กล้วยกวนนะคะซึ่งมันมีความหนึบหนืดแล้วก็มีความดำเมื่อเราเอามาผสมกับกะละแมมันเข้ากันได้อย่างดีนะคะมันทำให้กะละแมนะหอมกลิ่นมีกลิ่นหอม กลิ่นของกล้วยหอมทองนะคะมีกลิ่นหอมของกล้วยแล้วมีเนื้อหนึบมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้คือกะละแม กล้วยหอมทองซึ่งก็เกิดจากกะละแมรวงข้าวค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมการห่อกล้วยด้วยมุ้งสีฟ้ากับคุณลุงวิเชียรครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
คือมันมีกล้วยอยู่4กอที่ปลูกไว้คันสวนที่รอบๆบ้านเนี่ยแต่ว่ากอเนี้ยมันเป็นจุดเด่นอยู่กอหนึ่ง คือมันออกมายาว22หวีทีนี้คนที่มาเข้ามาดูกล้วยไม้ว่ากล้วยไม้ที่ปลูกใหม่เนี่ยมันเป็นไงแต่เขา กลับ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องกล้วยไม้เขามองไปที่กล้วยขอซื้อหน่อ แล้วมันหน่อมันออกมา2ยอดผมก็ไม่รู้เขาบอกขอซื้อกล้วยหน่อได้ไหม เขาถามจะเอาหน่อเท่าไหร่ไม่ว่าหน่อ100ก็ให้ผมก็บอกนะ50 บาทว่างั้นไปขุดเลยแต่ผมไม่สังเกตพอไปขุดฟ้าเสียไม่แทง มันมี2ยอดในต้นเดียวกันแต่ว่าเราตกลงกับเขาไปแล้วเราก็ต้องขุดให้เขา นั่นแหละแล้วก็ไอ้กล้วยพันธุ์นี้ มันก็เลยเป็นที่มาที่บอกเครือยาว แล้วก็หน่อเราได้ไปเข้าห้องแลบแล้วเรานับจากเครือมัน22หวี พอได้22หวีแล้วก็เริ่ม กล้วยนี่ มันเหมือนกล้วยนำโชคแล้วก็พอดีเทคโนโลยีชาวบ้านเขาเข้ามา ผมก็บอกผมยังไม่รู้ชื่ออะไรเขาบอกงั้นเดี๋ยวเขาตั้งชื่อให้พันโชควิเชียร เขาก็เลยเอาตรงเนี้ยไปลงให้ก็เลยเป็นที่รู้จักจุดเด่นมันคือไส้เหลืองแล้วก็ไม่มีเมล็ด แล้วก็มีคนเคยมาทดสอบ เอาไปสไลด์เป็นกล้วยที่โรงพยาบาลเนี่ย แล้วเขาส่งข่าวมาว่าไม่แตกดีมากเลยพันธุ์อื่นแตก เพราะมันจะไปทำกล้วยกรอบกล้วยเชื่อมไม่ได้แต่พันธุ์นี้เขาบอกไม่แตก เขาสไลด์แบบมันฝรั่งอ่ะเขาบอกว่าใช้ได้เลย การขยายพันธุ์ของผมก็ยังมี2วิธีมีขุดหน่อ แล้วก็ เพาะเนื้อเยื่อคือปั่นตาแต่เราส่งห้องแลบห้องแลบบอกต้องใช้เวลา1ปีถึงจะออกแล้วก็มันจะมีวิธีหนึ่งผ่าหัวเพื่อให้ได้ต้นพันธุ์เยอะๆถ้าผ่าหัว เลือกนับตา ตรงไหนที่เป็นตุ่มเป็นตาเราจะผ่าเขา เราจะผ่าอีกทีก็เหมือน ผ่า4แฉก6แฉกอันนั้นต้นก็จะเกิดมาเยอะ ก็ผมใช้วิธีปลูกหลุมละ3หน่อ การปลูกหลุมละ3หน่อเนี่ย คือหลุมหนึ่งเราจะใส่ไป3ต้นเลยและใช้เวลา1ปี เป็นตัวตั้งเพราะกล้วยทุกสายพันธุ์ก็ต้องเวลา1ปีเหมือนกัน แต่เรามีพื้นที่น้อยหลุมละ3ต้นมันก็จะได้3เครือกับอีกหลุมหนึ่งซึ่ง ต้นเดียวจะได้เครือเดียวแล้วก็ใช้เวลา1ปีเท่ากันผมจึงยึดถือตัวนี้แม้แต่กล้วยหอมก็ปลูกได้เหมือนกันหมด ถ้าอย่างหน้านี้มันเป็นหน้าผลไม้พวกแมลงวันทองจะเยอะ มันก็จะมาต่อยลูกกล้วยแล้ววางไข่จะทำให้ลูกกล้วยแตกถ้ากล้วยหอมด้วยถ้าไม่ห่ออยู่ไม่ได้แตกหมด นี่แหละพอผมจึงคิดเอาตัวเนี้ย ที่ใช้แล้ว ทำแล้วใช้ได้หลายปีก็คือ เอา มุ้งเขียวๆหรือตะไคร่ที่เราเลี้ยงปลาเลี้ยง กุ้งเลี้ยงอะไรพวกนี้ผมก็เอาตัวนี้มาเย็บเข้ามันจะอยู่ได้4ปี5ปีเราจะรู้ว่ากล้วยเราแก่ยังนั่นยัง แล้วก็อากาศเขาถ่ายเทมันก็จะแบบไม่เกิดความร้อนแล้วผมเคยลองเอาถุงพลาสติกพันที่เขาห่อเนี่ยอย่างแดดร้อนเนี่ยพอผมเอามือสอดขึ้นไปโอ้โหมันร้อนอบหนึ่งทำให้กล้วยเสียผิวแล้วก็เนื้อกล้วยอาจจะมีส่วนตายทำให้เสียรสชาติ
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ครับของคุณสมชาย เจริญสุขกับการขายชมพู่ทับทิมจันทร์ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ชมพู่แดงหรือชมพู่ทับทิมจันทร์เป็นชมพู่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน จนมีชื่อเสียงโด่งดังผู้คนให้ความนิยมกันมาก
ถ้าได้ดูจากสวนของคุณสมชาย เจริญสุขนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นต้นแบบของการผลิตชมพู่ที่ดีมากถ้าในแง่ของการผลิตนะครับ เพราะเนื่องจากว่าง่ายต่อการจัดการอย่างจะเห็นจากทรงพุ่มอย่างเงี้ยเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะครับ นอกเหนือจากการจัดการที่ง่ายแล้วเนี่ยผลผลิต ที่ให้ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็คุณภาพดีมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การผลิตชมพู่ที่ได้คุณภาพสำหรับการ ขายเพื่อจะส่งในประเทศเองหรือว่าส่งออกก็ดีนะครับสำหรับตลาดของชมพู่เนี่ยเนื่องจากพื้นที่ผลิตชมพู่ที่จะมีศักยภาพดี แล้วก็ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงตลอดทั้งปีเนี่ยมีค่อนข้างจำกัด โดยทั่วไปเนี่ยมักจะอยู่ในเขตภาคกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่อยู่ในเขตจังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ซึ่งบริเวณเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าบางฤดูกาลเนี่ยจะมีน้ำเค็มหนุนบ้าง หรือไม่ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวแต่อุดมสมบูรณ์เนี่ยโซนนี้เนี่ยได้เปรียบมากในเรื่องของการผลิตนะครับ แต่ในส่วนอื่นๆที่ผลิตเนี่ยคุณภาพเนี่ยยังโดดเด่นสู้พื้นที่แถวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผลไม้ที่จะเรียกว่า มีความ ได้เปรียบ คนที่มีความได้เปรียบด้านเรื่องของพื้นที่เนี่ยก็จะ ผลิตชมพู่ที่มีคุณภาพได้ดีกว่าในเขตอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้ามองในอนาคตเนี่ย ชมพู่เนี่ยถ้าคนที่ผลิตได้คุณภาพเนี่ยก็ยังมีคู่แข่งไม่มากนัก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปริมาณความต้องการของตลาดต่างประเทศเนี่ยก็มีเยอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากมันเป็นไม้ผลเขตร้อนชื้นเนี่ย พื้นที่ปลูกจึงจำกัดมากทั่วโลกนั้นมีพื้นที่ปลูกแค่พื้นที่เล็กๆ แคบๆนะที่จะผลิตได้คุณภาพดี แล้วก็ สีสันสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคิดว่าชมพู่ยังเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ยังอยู่ตลาดได้อีกนาน แล้วก็ปัจจุบันพื้นที่ปลูกก็ยังมีไม่มากนัก ทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศครับ
ก็ที่นี่จะมีหลายช่องทาง ช่องทาง ที่ การสู่ตลาดก็จะมีช่องทางส่ง ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตส่งต่างประเทศจะเป็นอินโดเป็นสิงคโปร์เป็นจีน แล้วก็ขายออนไลน์คือที่นี่ใช้เพจชมพู่สวนเจริญสุขขายออนไลน์ในประเทศอยู่แล้วก็จะมีช่องทางหลายช่องทางเพราะจะทำคุณภาพการขายระดับ ออนไลน์ยากมากแต่ว่าเราสามารถก้าวเข้ามาสู่ตรงนี้ได้ก็ด้วยคุณภาพจริงๆช่องทางจากเมื่อก่อนเราไม่ค่อยรู้ช่องทางแต่ด้วยที่เรามาเรียนรู้ตอนนี้ถือว่ามาส่วนหนึ่งแล้วมาจนถึงขั้นเราขายออนไลน์ได้มีคนติดตามเพจได้มีคนสั่งซื้อได้หรือว่าจะส่งที่ไหนได้เนี่ยเราก็มาถึงจุดหนึ่งแล้วครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ เรายังต้องการ ตลาดที่ว่าแน่นอนเหมือนตลาดรองรับเลยว่าสินค้าออกมาปุ๊บเนี่ยจะต้องยืนยันราคากันอย่างนี้เลยคือเหมือนว่าตลาดรอเลย แบบที่เขาคนพูดว่าตลาดนำการผลิต ก็คือเหมือนตลาดรอสินค้าเลยอย่างเงี้ยคือต้องการแบบนั้นเลยครับ คือชมพู่ทับทิมจันทร์เด่นกับสายพันธุ์อื่นหลายๆสายพันธุ์ในเรื่องรูปลักษณ์ สีแดงแดงฝ่าแดงเข้มแล้วก็ลูกระฆังคว่ำเป็นลูกคล้ายๆระฆังแล้วก็เนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อกรอบ แล้วก็เก็บคุณภาพเหมือนก็ว่าอยู่ได้นานฝ่า จากปกติชมพู่ทั่วไปจะเป็นเพชรสัมพานเพชร เป็นหลายๆสายพันธุ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดจะเป็นทูลเกล้าอะไรแล้วแต่อยู่ได้น้อยวันฝ่า ทับทิมจันทร์เนี่ยอยู่ได้มากวันฝ่าแล้วก็น้ำหนักดีฝ่าแล้วการแตกน้อยฝ่า เขาจุดเด่นเขาเคยก็สีแดงมาเป็นที่ต้องการของตลาด แต่ว่า ในกระบวนการที่ทำด้วยกันเนี่ยชมพู่ทับทิมจันทร์เนี่ย ที่สวนผมสวนเจริญสุขเนี่ยจะโดดเด่นของเขาก็คือเรื่องรสชาติเราจะ ดีกว่าทั่วๆไปด้วยคุณภาพที่เราใส่ใจมากกว่าคนอื่น
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับป่าพรุยวนนกครับซึ่งชุมชนที่นี่ครับได้รางวัลเกี่ยวกับการจัดการป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ผลสำเร็จของการดูแลป่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการป่าของชุมชน กับความสัมพันธ์ที่ราบรื่นของชุมชน และองค์กรในชุมชน ป่าพรุยวนนกนั้นประสบความสำเร็จที่สามารถแปรเปลี่ยนจากป่าที่ถูกบุกรุกแผ้วถาง สู่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ โดยผ่านการดูแลป่าอย่างมีทิศทางขององค์กรในชุมชนอย่างเข้มแข็ง นี่เป็นบทเรียนพิสูจน์ให้เห็นถึงความตระหนักในความสำคัญของป่าและศักยภาพของชุมชนต่อป่าที่พวกเขาดูแล
ในพื้นที่ของป่าสวนสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับจริงๆก็คือเป็นพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ทางระบบธรรมชาติที่อยู่กับชาวบ้าน นะครับมานานก่อนหน้าที่จะมาเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านในละแวกพื้นที่ป่าทั้งหมดทั้งใกล้เคียง มีความผูกพันกับป่ามีความผูกพันกับระบบนิเวศในเรื่องของการทำมาหากินนะครับในเรื่องของการหล่อเลี้ยงชีวิตการหล่อเลี้ยงครอบครัวซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่ารายได้ส่วนหนึ่งของชาวบ้านรอบๆพลุจะมาจากที่นี่นะครับในเรื่องของการหาทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาปลาเรื่องของการหาทรัพยากรต่างๆนะครับเพียงแต่ว่า ระบบของการหาในอดีตเราต้องยอมรับว่าชาวบ้านเขา ยังใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร บวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่นมันก็เป็นแนวอนุรักษ์นะครับแล้วก็จนผูกพัน มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ครับก็ จากที่ปีพ.ศ. 2555 กรมป่าไม้ได้ประกาศเป็นป่าชุมชนตามความประสงค์ตามความต้องการของ ชุมชนของราษฎรในพื้นที่ตามความประสงค์ของชุมชนคนรอบป่าพรุที่จะใช้สอยตรงนี้ร่วมกันก็ได้ มีการจัดตั้งคณะกรรมการรักษาป่าชุมชนเรียกว่าคณะกรรมการ ป่าชุมชน ป่าแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่5และหมู่ที่7ของตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มีการ ทำเวทีประชาคมเพื่อแต่งตั้งเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการมาบริหารจัดการป่าโดยใช้ ข้อบังคับโดยออกข้อบังคับแล้วก็นำเสนอต่อเวทีประชาคมให้เวทีประชาคมรับรองแล้วก็นำมาบังคับใช้กับ ราษฎรทั่วไป ในการบริหารจัดการป่านะครับก็ กฎกติกานะครับก็เรื่องของจะกล่าวไปถึงเรื่องของการใช้สอยไม้การใช้สอยทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆไม่ว่าผึ้งตัวต่อตัวแตนหรือว่าสัตว์น้ำนะครับก็จะมีการจำกัดแล้วก็พวกสัตว์คุ้มครองเช่น ไก่ป่าเต่าตะภาพน้ำ พวกนี้เราก็งดนะครับไม่ให้จับเพราะว่ายังไงก็ตามจะต้องอิงแล้วก็อาศัยกฎหมาย ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับแต่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของพื้นที่ของชุมชนประเภทการอนุรักษ์ เรื่องของกระจูดเพราะว่ากระจูดเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ ราษฎรคนรอบป่าพรุเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยมันขึ้นของมันเองตามธรรมชาติเพราะนั้นการที่จะ ให้ต้นกระจูดเนี่ยมีคุณค่าก็ต้องมีการดูแลรักษา ก็ มีการไม่ให้ตัดเพราะการตัดเนี่ยจะทำให้พืชกระจูดเนี่ยมันตายไปโดยธรรมชาตินะครับมันเสียหาย ได้กับเสียเนี่ยไม่เท่ากันเพราะนั้นใช้หลักวิธีการดั้งเดิมคือถอนนะครับไม่ว่าจะล่องถอน คนลุยน้ำไปถอนหรือว่าจะใช้เรือถอนก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาวะของธรรมชาติตรงนี้แล้วทีนี้คณะกรรมการป่าชุมชนก็ดูแล ตามบทบาทหน้าที่ที่ประชุมได้รับการมอบหมายเนื่องจากว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่การปกครองของ หมู่ที่3ตำบลชะอวดตามพรบปกครองท้องที่นะครับก็ได้มีการดูแลแล้วก็แบ่งสรรก็มีการเฝ้าระวังนะครับก็จะเห็นว่า มีการเฝ้าระวังไม่ว่าเฝ้าระวังไฟเฝ้าระวังในการตัด ลักลอบการตัดไม้การเฝ้าระวังในการลักลอบสัตว์คุ้มครองต่างๆลักลอบหาสัตว์คุ้มครองต่างๆ ก็มีการแบ่งกันไปและถ้ามีผู้กระทำความผิดก็จะนำมาบันทึกแล้วก็เปรียบเทียบปรับนะครับก็นี่คือการบริหารจัดการก็ได้รับ การอนุเคราะห์ได้รับการร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลได้รับการร่วมมือจากกรมป่าไม้เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ตามสมควรนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้การบริหารจัดการต่างๆก็ ชุมชนคนรอบป่าพรุเนี่ยจะเป็นออกกฎกติกาแล้วก็บริหารจัดการในการใช้สอยป่าร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ คนรอบพรุครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขครับของคุณพิสิทธิ์ครับซึ่งเขามีสโลแกนในการทำงานว่าทุกอย่างต้องเป็นรายได้กลับเข้ามาครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ในความคิดของผมก็คือตั้งแต่ เริ่มต้นทำฟาร์มแล้วครับก็คือเรามองคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ เราต้องอยู่ได้ นะครับอยู่ได้ด้วยสิ่งที่เราทำ นะฮะอันนี้หมายความว่าไงครับก็คือ เราทำ ทุกอย่าง นะที่บอกครับทำทุกอย่างต้องมีรายได้ ต้องมีรายได้ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับทำแล้วไม่เดือดร้อนแค่นั้นเองครับ ทำไมเราเลี้ยงสัตว์ได้เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่า เราเลี้ยงแล้วเขามีรายได้เลี้ยงตัวเขาเองเราก็เลยไม่เดือดร้อนเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนผมอยากให้มองว่า เราต้องเริ่มจากความชอบเราก่อนนะครับความชอบความรักนะฮะ ถ้าเราชอบอะไรเรารักอะไรเนี่ย เราไม่ขาดทุนหรอกครับ สิ่งที่เราได้อย่างแรกเลยคือความสุขที่บอกครับเราจะได้ความสุขมาก่อน นะฮะจากนั้น พอเราชอบเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดีถูกไหมฮะเราก็จะเลี้ยงเขาอย่างดีพอเลี้ยงเขาดีปุ๊บ เขาก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีกลับมานะฮะผลตอบแทนเขาคืออะไรอย่างเลี้ยงสัตว์เราก็จะได้ผลผลิตก็คือลูกเขานะฮะซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับบางคนบอกว่า เลี้ยงสัตว์ขายลูกเขาบาปหรือว่า ไม่ดี ผมอยากจะเป็นคนหนึ่งในการเปลี่ยนความคิดในตรงนี้เพราะว่า ให้มองว่าสัตว์เลี้ยงสวยงามอ่ะ คนที่จะซื้อหนึ่งคือ ต้องคิดมาแล้ว ว่าจะเลี้ยงยังไง ต้องมีทุนทรัพย์แล้วเพราะว่าสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้แค่10 บาท20 บาทใช่ไหมฮะ ต้องมีทุนต้องมีเงินต้องมีสถานที่ต้องมีใจนะฮะ เขาซื้อไปเนี่ยตัวหนึ่ง1,000 2,000 3,000ถามว่าเขาจะเอาไป เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยไหมมันก็คงไม่ นะครับณตอนนี้นะครับก็คือ ผมก็เรียกว่า 80% ของการพัฒนาแล้วแต่สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คืออาจจะมีในเรื่องของ ประเภทของสัตว์เลี้ยงที่มากขึ้นแล้วก็ อาจจะพัฒนาไปถึงการจัดงานนะครับเพราะว่าในปัจจุบันก็วางแผนไว้กับทีมงานและเพื่อนๆนะครับว่าอยากจะ มีเวลาในการ จัด กิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับเอานำสัตว์ทุกอย่างเนี่ยออกไปโชว์คือสำคัญคือเราอยากให้คนไทยเนี่ยได้เห็น ทุกคนว่า มีสัตว์แบบนี้อยู่ในประเทศไทยนะนั่นคือเป้าหมายที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่า ต้องบอกว่าอาชีพความเป็นครูอ่ะอยากจะแนะนำอยากจะสอนอยากจะให้เขารู้ แต่รู้คือรู้จากการประสบการณ์จริง ใช่ไหมฮะไม่ได้รู้จาก ตำราหรือจากภาพว่า ไก่อันเนี้ยนี่คือภาพ ไม่มีจริงแต่อันนี้คือเรื่องจริงครับเราอยากจะให้เขาสัมผัสตัวจริงๆของเขานั่นเองครับ เสาร์อาทิตย์ผมจะไม่อยู่ว่างครับแล้วก็จะไม่มีเรื่องให้เครียด เพราะว่า เสร็จจากงานจันทร์ถึงศุกร์ปุ๊บเสาร์อาทิตย์ผมก็จะอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละครับเลี้ยงสัตว์เข้าไปในกรงนกใหญ่เนี่ยก็เข้าไปคุย คือมีเรื่องต้องคุยกับเขาครับ บางคนบอกมองว่า เรา <laughs> ไม่ปกติหรือเปล่าคุยกับสัตว์ได้แต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณเลี้ยงกับสัตว์คุณจะ มีปฏิสัมพันธ์กับเขาคือคุยกับเขาได้คือคุยกับเขาแล้วอย่างเช่นอย่างนกเนี่ยรู้เรื่องนะ เรียกชื่อรู้ บางตัวพูดได้ นะครับพูดได้แต่ถามว่าก็คือเรามองเขาเป็นเพื่อนนะครับเพื่อให้เราสร้างความสุขของเรานะครับถามว่าทุกวันนี้ มีความสุขไหมต้องบอกว่ามีความสุขกับสัตว์เลี้ยงพวกนี้มีความสุขมาก
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเปรียบเสมือนหลักในการดำเนินชีวิตครับเพื่อให้คุณผู้ชมอยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ